โอเคสวัสดีครับ มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับ คลิปต่อเนื่องนะครับจากคลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วผมได้สงสัยเจ้า Op Amp 2 LM 324แต่เปลี่ยนแล้วก็ยังไม่หายนะครับก็แสดงว่าไม่ได้เป็นที่ตัวนั้นก็เลยไล่เช็คอุปกรณ์ส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องกันกับ LM 324นะครับเพราะว่าก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับระบบ protection ต่างๆนะครับก็ไล่ย้อนมาจนถึง Opto นะครับ Opto 2ตัวนี้ก็จัดการไล่วงจรไล่เปลี่ยนนะครับทีนี้เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่มีโหลดนะครับเปิดเครื่องปุ๊บ ทีนี้เรามาดูสัญญาณพันกัน เดี๋ยวปิดตัวนี้ก่อน นี่เห็นไหม สัญญาณพันออกต่อเนื่องนะครับทีนี้ผมขยายสัญญาณให้ดู นี่เห็นไหม สัญญาณพันออกแบบนี้ต่อเนื่องแสดงว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้ ผมจะป้อนโหลดสัก200 วัตต์ ปุ๊บนี่เห็นไหมDuty Cycle มีการกระเพื่อมขยายขึ้นมาอีกนิดเดียวนะครับเนื่องจากว่ากำลังวัตต์เครื่องมันเยอะก็ขยายเพิ่มนิดเดียวนะครับเห็นไหม แรงดันไม่ตกแล้วนะครับไฟ AC ออกปกติ220 โวลต์230นะครับแรงดันไม่ตกไม่กระเพื่อมนะครับ นะก็ถือว่าปกตินะครับใช้งานได้นะ หลังจากที่งมกับมันอยู่นานมากๆนะเจ้าเครื่องนี้ใช้เวลา วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับก็แก้ปัญหาจุดนี้แหละ นะครับ แต่ <laughs> เอาอีกแล้ว เห็นไหม ปัดทีโถเอ้ย เกิดอะไรขึ้น นะครับนี่ อาการนี้นะครับเห็นไหมเรียบร้อย นะครับปรากฏว่านะก็นึกว่าแก้หายแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ มันก็ยังไม่จบ ปัดทีโถเอ้ย เปิดเครื่องใหม่ เห็นไหม มันอาการแบบนี้อีกแล้วนะครับตอนแรกก็ใช้งานได้ แต่สักพักเห็นไหมตอนแรก คลื่นลุกขึ้นมาปกติตอนนี้หายไปอีกแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะ ผมเดาว่าอาจจะเกี่ยวกับระบบวัดอุณหภูมิหรือเปล่านะเพราะว่าเครื่องร้อนแล้วมันมีปัญหาแต่ก็ไม่ร้อนนะ ฮีทซิงค์ไม่อุ่นด้วยซ้ำนะ ตอนนี้นะครับ ถ้าสัญญาณออกแบบนี้นะเห็นไหม นี่สัญญาณมามันมาแบบ ไม่สม่ำเสมอนะครับ ถ้ามาแบบนี้มันจะมีปัญหา เพราะว่าไฟ DC High Volt จุดนี้นะครับมันจะมีปัญหา ทีนี้นะครับถ้าลักษณะนี้มันก็ต้องไล่แก้กันอีกต่อไปนะสรุป คลิปนี้ก็ยังไม่จบนะครับนี่แหละปัญหานี้แหละอยู่ทั้งคืนเลยนะครับถ้าเครื่องระเบิดตูมตามมาเลย นะครับก็ว่าไปอย่างแต่ถ้าการประมาณนี้มันจะแก้ยากมากๆซึ่ง ผมก็แก้อยู่ทั้งคืนนะครับยันตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะเครื่องนี้ นะครับ อาการที่ลูกค้าส่งมาแก้ไปแล้ว นะอาการที่ลูกค้าส่งมา IGBT ช็อต นะครับไดพังก็เปลี่ยนเรียบร้อย AC ออกแต่ปรากฏว่าตอนนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ฝั่ง AC output ดันมาอยู่ฝั่งDC to DC นะครับสัญญาณมันออกเพี้ยนๆนะครับตอนแรกก็ออกปกติ ใช้ไปแป๊บเดียวนะครับยังไม่ถึง2นาทีเลยกำลังจะโม้อยู่แล้วเชียวว่าแก้ปัญหาได้สรุปก็ยังไม่จบไม่ได้เป็นที่ออปโต้อีกนะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นที่จุดไหน ไฟเลี้ยง IC หรือเปล่าต้องไล่เช็คระบบไฟดีๆนะครับ นะใครเจอปัญหาลักษณะนี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะครับว่าเป็นที่อะไรนะผมจะรออ่านคอมเมนต์แล้วกันผมแก้มาวันที่2แล้วอาการนี้แหละนะ วันแรกก็ซ่อมฝั่งนู้นซ่อมเสร็จอาการนี้ติด ผมอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนยันตอนนี้นะครับ วันนี้ก็เกือบทั้งวันอยู่กับอาการนี้ นะครับบางทีอาการที่คิดว่าง่ายๆดันกลายเป็นยากซะงั้นตอนนี้ก็ยังไม่จบ ตอนแรกก็ใช้งานดีๆโอเคนะครับ EP นี้ยังไม่จบนะเดี๋ยว ผมจะลุยกับมันต่อนะครับเดี๋ยวถ้าแก้ปัญหาได้ชัวร์ๆจะมาถ่ายให้ชมกันอีก EP หนึ่งโอเคเจอกัน EP หน้าหวังว่าจะจบสวัสดีครับ